ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับก็บอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยยังคงสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยอย่างสม่ำเสมอต่อไปนะครับ
ค่ะ
แม้จะมีการผ่อนคลายมาตรการพร้อมกำชับสถานศึกษาดูแลนักเรียนให้ใกล้ชิดด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งอยู่ระหว่างการประชุมนะครับซึ่งท่านอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ
การประชุมนี้มีชื่อว่า International Conference นะครับ of Future of Asia หรือ Nikkei Forum ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับยังคงติดตามการรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายในประเทศแม้ว่าสบคจะผ่อนคลายมาตรการทุกคนยังต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการทำกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะและการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากนะครับนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังกำชับสถานศึกษาให้ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดด้วยหลังจากการเปิดเรียนมาแล้วหนึ่งสัปดาห์ก็พบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเริ่มปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
และการระบาดเป็นกลุ่มก้อนภายในโรงเรียนแต่ยังไม่มากนะครับมีเพียงบางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประจำซึ่งได้ดำเนินการจัดแยกโซนแยกกลุ่มดูแลรักษาผู้ติดเชื้อแต่ไม่มีการสั่งปิดสถานศึกษาทั้งนี้ท่านก็เน้นย้ำว่าขอให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดควบคู่กับการให้ความรู้แก่เด็กๆมีวินัยในการปฏิบัติตนเพื่อร่วมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องและสามารถใช้ชีวิตในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะท่านไปถึงญี่ปุ่นก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับก็วิดีโอคอลกลับมาแหละนะก็ส่งข่าวมาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ